เปิดเลยนะ
เอาเลย
เอาเลย
หวั่นไส้มานานแล้วไม่รวยสักที แต่ว่ารวยจริงคิดว่าจะรวยกูก็ไม่รวย
เออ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 
ตอนนี้นะครับฝั่งนู้นพี่ปาก็จะเริ่มทำพิธีแล้ว ฝั่งนี้เราก็จะเริ่มทำพิธีในการทุบเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้ผมได้แขกรับเชิญคือคนในครอบครัวบ้านนี้ที่เขาคับแค้นใจอย่างสูง อยากจะทุบทำลายเอง เดี๋ยวให้กี้เปิดหัวก่อนเลย
เอา
พี่กี้ก่อนเลย
ลุยก่อนเลยเปิด
เปิดเลยนะ
เอาเลย
เอาเลย
หวั่นไส้มานานแล้วไม่รวยสักที แต่ว่ารวยจริงคิดว่าจะรวยกูก็ไม่รวย
เออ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  เอาเลย
ผมว่า
ไปเอาไปมาเลยแล้ว แต่
อืม อืม อืมอ่ะเงี้ยหันกัน
อันนี้เหรอ
ยันตีนยันเลย ตีนยันเลย เออ ตบ ถอยเลยนะถอยเลยนะ
แค่ทำซีนอะไรนะ
ขอน้ำมนต์หน่อยถอนศาลหน่อยยังไม่ได้ถอนศาล
ยังไม่ได้เอามาตรงนี้
เฮียปิดปุ่ม พี่ไม่ต้องเอาไปทิ้งนะไม้ดีด้วยนะ เฮียที่เหลือไปพรมในบ้านพี่เปิดคนนี้หน่อยเหลือเอาให้แกกิน
Amarin Tiwi.